สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมครูกฤษนะครับกับหลักสูตรระยะสั้น วิชาพื้นฐานการแกะสลักครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในการฝึกปฏิบัติลวดลายต่อไปนะครับ เดี๋ยวทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับลวดลายแรกที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือในส่วนของลายครดกิจแล้วก็ ลวดลายรวงข้าวนะครับแล้วก็มาสำหรับลวดลายที่ 3 ที่เราจะได้เรียนรู้กันก็คือลายเกล็ดปลาข้อสังเกตหนึ่งเลยนะครับสำหรับ 2 ลายแรกที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นลวดลายในลักษณะของการกรีดเส้นตรงแต่วันนี้รูปแบบของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็คือจะเป็นในลักษณะของลวดลายที่เป็นเส้นโค้งและตัววัสดุก็จะเปลี่ยนไปอีกด้วยนะครับเนื้อฟักทองเนี่ยนะครับเขาจะมีความเหนียวและหนืดมากกว่านะครับฉะนั้นการใช้น้ำหนักมือหรือการใช้แรงที่ปลายนิ้วเนี่ยก็จะมากขึ้นกว่าการใช้แครอทซึ่งมีเนื้อผักที่กรอบกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลยนะครับว่าลายเกล็ดปลาเนี่ยแกะกันยังไง เราจะเริ่มต้นในส่วนของการแบ่งเนื้อฟักทองก่อนนะครับให้เราเนี่ยใช้มีดนะครับแทงในส่วนของรูปห้าเหลี่ยมนะครับตรงขั้วของฟักทองเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มแบ่งเป็นส่วนหรือแบ่งในลักษณะที่ตามร่องก็ได้ ก็จะแบ่งออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับการแกะสลักในครั้งนี้นะครับเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับคือส่วนแรกคือส่วนที่เป็นเกสรและส่วนที่2คือเป็นส่วนของกลีบดอกนะครับส่วนของเกสรเนี่ยนะครับเราจะล่างในส่วนของวงกลมนะครับให้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงานตรงนี้นะครับ อาจจะใช้ในส่วนของปากกาก็ได้นะครับหรือในส่วนของด้ามมีดนะครับให้ว่าลักษณะเกสรเนี่ยให้อยู่กึ่งกลางนะครับเราจะใช้ปลายมีดเนี่ยนะครับโดยตั้งในส่วนของใบมีดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90องศานะครับเพื่อให้ได้ส่วนของเกสรเราจะลงปลายมีดเนี่ยครับลึกลงไปประมาณ1เซนครึ่งถึง2เซนนะครับ จนใบมีดเนี่ยครบรอบนะครับและเกิดรอยตัดจุดรอยตัดตอนเริ่มและตอนจบเนี่ยเข้ามาบรรจบกันแล้วนะครับเราถึงค่อยเอาใบมีดออกในครั้งนี้นะครับของผมเนี่ยจะใช้ในลักษณะของการเกลาชิ้นฟักทองเนี่ยจากด้านในนะครับทีนี้ในการเกลานะครับเราจะเอียงในส่วนของปลายมีดเนี่ยครับเล็กน้อยนะครับโดยคำนึงว่าปลายมีดเนี่ยจะต้องไปจรดรอยตัดกับที่เราขึ้นต้นเอาไว้นะครับ เมื่อเรากรีดออกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมวางในส่วนของสันมีดเนี่ยเพื่อให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยจะแบ่งลวดลายเนี่ยไปทีละครึ่งในลักษณะนี้นะครับ แบ่งเป็น4ส่วนก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อแบ่งได้4ส่วนแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งอีก3ส่วนนะครับในแต่ละช่องนะครับ โดยรอบวงนี้ก็จะอยู่ที่12 กีบ รอบนี้จะมีความยากขึ้นไปอีกก็คือในส่วนของปกติเรากรีดเส้นตรง แต่รอบนี้เราจะกรีดเส้นโค้ง การควบคุมใบมีดก็จะยากมากขึ้นนะครับ โดยเราจะต้องกรีดในส่วนของตรงนี้นะครับ โดยเริ่มปลายมีดเนี่ยจะหลดด้านในนะครับ ในส่วนที่ลึกที่สุดของร่องกรีดที่เรากรีดเอาไว้นะครับ แล้วก็วาดเส้นโค้งนะครับ วาดเส้นโค้ง ผู้เริ่มใหม่อาจจะวาดในส่วนของเส้นโค้งเนี่ยไปทีละครึ่งก็ได้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยจะกรีดในส่วนของลายนะครับ ที่เป็นเส้นโค้งเนี่ยไว้แล้วนะครับ เราจะซ้อให้เกิดขึ้นของกลีบเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับที่เราเคยทำมากลีบคดกิบนะครับ แล้วก็กลีบรวงข้าวนะครับ ครับ เราจะซ้อด้านล่างนะครับ ในลักษณะนี้ รอบนี้เราจะใช้ในส่วนของการสับวางนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของเกสรนะครับ ลายเกล็ดปลานะครับ เมื่อเราเสร็จในส่วนของเกสรแล้วนะครับ เราจะมาขึ้นกลีบนะครับ โดยรอบของตัวดอกนะครับ วิธีการแบ่งกลีบนะครับ เราจะลงรอยเส้นนะครับ หรือบาก นะครับ ช่องเนี่ย ให้ตรงกันกับกลีบด้านในนะครับ ของเกสร โดยกรีดให้ตรงนะครับ กึ่งกลางของกลีบด้านในนะครับ เราจะกรีดเป็นเส้นโค้งนะครับ จากด้านในออกมาสู่ด้านนอกในลักษณะนี้นะครับ เรากรีบนะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ ปลายมีดนะครับซ้อ กลับมาสู่ในส่วนขั้นตอนเดิมนะครับคือ1คือกรีดลายนะครับ กรีดเป็นเส้นโค้งนะครับ ในลักษณะนี้ กลีบเรายังคงต้องวางให้สับวางนะครับ ของรอยกลีบเดิม กึ่งกลางกลีบก่อนหน้านะครับแล้วมาสู่ กึ่งกลางกลีบถัดไป การส่งกลีบเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต้องควบคุมขนาดและความยาวของกลีบเนี่ยให้สม่ำเสมอนะครับ เมื่อเราแกะในส่วนของชิ้นงานเนี่ยเสร็จแล้วนะครับการที่เราจะเซาะเอาดอกออกนะครับก็จะมีวิธีการนะครับใช้ฝ่ามือนะครับเพื่อประคองในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับเซาะ เมื่อเราเสร็จเนี่ยควรที่จะล้างในส่วนของชิ้นงานเนี่ยนะครับสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเอาเศษ ในส่วนของชิ้นฟักทองที่เรา ติดค้างอยู่เนี่ยนะครับออกเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ในส่วนของผ้าขาวบางนะครับคลุมชิ้นงานเพื่อรักษาชิ้นงานเอาไว้นะครับหรือว่าใช้ผ้าเนี่ยซับนิดนึงถ้าหากว่าน้ำเนี่ยเฉอะแฉะจนเกินไปนะครับการรักษาในส่วนของชิ้นฟักทองเนี่ยนะครับให้อยู่ได้นานขึ้นนะครับเมื่อจุ่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะผึ่ง ไว้สักนิดนึงหรือซับน้ำนะครับให้หมาดนะครับให้ชิ้นงานเนี่ยแห้งหลังจากนั้นค่อยนำเข้า ตู้เย็นนะครับโดยใส่กล่องหรือเราจะซีลชิ้นงานไว้ทีละชิ้นก็ได้นะครับเสร็จไปแล้วนะครับในส่วนของการฝึกปฏิบัติลายเกล็ดปลานะครับวันนี้เราจะได้ดอกไม้1ดอกนะครับของลายเกล็ดปลา ผู้ที่ฝึกปฏิบัติใหม่นะครับก็หมั่นฝึกซ้อมนะครับแล้วก็หมั่นฝึกทำบ่อยๆนะครับก็จะได้ดอกไม้ที่สวยงามในลายเกล็ดปลาลายเกล็ดปลาเป็นลายพื้นฐานที่สำคัญนะครับก่อนที่จะก้าวไปสู่ลายที่มีความยากยิ่งขึ้นนะครับในหมวดของกลุ่มลายที่เป็นเส้นโค้งฉะนั้นต้องฝึกปฏิบัติลายนี้ให้ได้เสียก่อนนะครับก่อนที่จะไปสู่ ลายที่ยากเป็นลำดับต่อไป ในส่วนนี้นะครับหากพบปัญหาหรือเกิดปัญหาในการแกะสลักก็สามารถสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงรายวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ